สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ ก็คือจะทำกินเมี่ยงปลานะคะ ก็คือกินเมี่ยงปลากับผักนะคะ จะตำพริกก่อนนะคะ ก็คือ จะไม่ใส่กระเทียมนะคะ น้ำตาลนะคะ ต่อมาค่ะ ใส่ถั่วค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องนะคะ มะนาวค่ะ มะนาวลูกหนึ่งนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟนะคะ สำหรับเมี่ยงปลาวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ น้ำจิ้มก็เด็ดนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกลิ้ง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 นะคะ